ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา และขอฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องเขยเมืองชลกินแซบ อีกหนึ่งช่องของกระผมเอง จัดทำขึ้นมาเพื่อนำเสนอวิถีชีวิตการกินของคนอีสานที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ลองกิน ลองสัมผัสมาก่อน ก็ขอฝากท่านทั้งหลายกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง วิธีทำงานให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ด้วยการอาศัยหลักธรรมในอิทธิบาทสี่ หลักธรรมที่สามารถนำมาปรับใช้ในเรื่องของการทำงาน จนทำให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายโดยหลักธรรมที่นำมาเสนอนี้ เหมาะสมเป็นอย่างมากสำหรับวัยทำงาน ไม่ว่าจะทำงานในที่โล่งแจ้ง หรือในออฟฟิศ กระผมเชื่อว่าหากท่านได้ฟังจนจบแล้ว ท่านจะสามารถนำหลักธรรมนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีแน่นอน ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยของเราก็มีบริษัทและนักลงทุนต่างชาติเข้ามาประกอบธุรกิจอยู่มากมาย ผู้บริหารชาวต่างชาติหลายๆท่าน ยังอาจไม่เข้าใจว่าการทำบุญในออฟฟิศของสังคมไทยนั้นทำเพื่ออะไร ทำไมต้องมีการทำบุญออฟฟิศประจำปี ทำไมต้องมีการกราบไหว้บวงสรวง เพื่อขอให้โปรเจกต์บางโปรเจกต์ลุล่วงไปได้ตามเป้าหมาย เรื่องของการทำบุญได้ชื่อว่าเป็นพิธีกรรมที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนามาช้านานแล้ว แต่ในปัจจุบันที่สังคมได้ยึดเอาเรื่องของวัตถุและเงินตราเป็นที่ตั้ง อาจทำให้ใครหลายคนมองว่าพิธีกรรมต่างๆ เป็นเรื่องที่ได้แต่ความมงคลไม่สามารถจับต้องได้ เลยทำให้ดูเหมือนเป็นเรื่องงมงาย จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการทำบุญที่มีกุศโลบายอันแยบยลแฝงอยู่ในนั้น ซึ่งเอามาประยุกต์ใช้ได้กับการทำงานในออฟฟิศด้วย เช่นเรื่องของความสะอาด แน่นอนว่าถ้าเราจะมีการจัดงานบุญกันบริเวณออฟฟิศ ก็จะต้องมีการกวาด เช็ด เก็บ ล้างกันยกใหญ่ก่อนถึงวันงาน คงไม่มีใครจะหาญกล้านิมนต์พระคุณเจ้า มานั่งสวดมนต์ให้พรกันในออฟฟิศสกปรกเป็นแน่จริงอยู่ว่าในแต่ละวัน พี่ๆแม่บ้านในออฟฟิศคงมีการทำความสะอาดกันอยู่บ้างแล้ว แต่การทำความสะอาดก่อนงานบุญ เปรียบได้กับการทำความสะอาดประจำปีของออฟฟิศเลยทีเดียว หลายๆท่านจะได้เลิกจัดโต๊ะใหม่ มีรายการของหายได้คืนเพียบ เพราะมันอาจจะตกอยู่ตามใต้โต๊ะของท่าน อย่างคาดไม่ถึงนั่นเอง กุศโลบายอีกอย่างหนึ่งของการทำบุญในออฟฟิศก็คือ เรื่องของความสามัคคี งานบุญถือเป็นงานรวมญาติประจำปีงานหนึ่ง การทำบุญออฟฟิศถือเป็นโอกาสอันดี ให้คนในออฟฟิศได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกัน เพราะบางแผนกอาจไม่จำเป็นต้องเข้ามาทำงานในออฟฟิศ ทำให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในออฟฟิศน้อยกว่าปกติ และเมื่อทุกคนมาอยู่รวมกันในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ภายใต้ร่มเงาศาสนา ทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวขึ้น ทั้งก่อนหน้าเริ่มงาน และหลังเสร็จงานไปแล้ว ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน จัดและเก็บงาน จึงสร้างให้บรรยากาศในออฟฟิศสดชื่นรื่นรม และมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะอย่าลืมว่าความสามัคคีนั้น คือพลังขององค์กร และกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งในการทำบุญในออฟฟิศก็คือ เรื่องของกำลังใจ กำลังใจในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญกับคนทำงาน หลายๆโปรเจกต์อาจไม่ราบรื่นง่ายดายอย่างที่คิด คนปฏิบัติงานจึงต้องการกำลังใจ ความเชื่อมั่น และพลังงานความเป็นทีมจากคนรอบข้างในออฟฟิศ การทำบุญถือเป็นการปลุกพลังได้ดี ดังจะเห็นได้ในสมัยโบราณ ยามทหารจะออกไปรบทัพจับศึก ก็ต้องมีการนิมนต์พระคุณเจ้ามาทำพิธีให้ทุกครั้ง แม้ว่าจะผ่านมาแล้วหลายยุคหลายสมัย แต่ยังไงคนไทยก็ยังคงเชื่อในเรื่องของการทำบุญอย่างแน่นอน และสำหรับกุศโลบายสุดท้ายของการทำบุญในออฟฟิศก็คือ เรื่องของความสนุก โดยส่วนใหญ่แล้ว พองานบุญเสร็จลง มักจะเป็นการรับประทานอาหารกลางวัน สังสรรค์กันระหว่างผู้ที่ร่วมงาน พนักงานในออฟฟิศพออิ่มหมีผีมันแล้ว ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะกันร่าเริง เป็นบรรยากาศดีๆ ที่ทำให้คนในออฟฟิศได้ใกล้ชิดกันในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นระดับหัวหน้า ยันลูกน้อง อารมณ์ดีกันทั่วหน้าจริงๆ จะเห็นได้ว่า การทำบุญนั้นเป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้ทุกคน และยังมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการทำเรื่องดีๆ เรื่องที่เป็นมงคล ทำกับตัวเองและองค์กร เชื่อเถอะครับว่า พลังความเชื่อ ความศรัทธา มีอานุภาพมากจริงๆ การทำงานให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ด้วยหลักธรรมนั้น ต้องทำอย่างไรจึงจะเกิดผล คนทำงานทุกๆคนก็ย่อมอยากที่จะให้งานที่ทำประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้นจึงทำให้คนทำงานเกิดความเครียดเมื่อมีปัญหาที่ตัวเนื้องานท่านมีวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไงกันบ้างครับ ถ้าท่านยังไม่มีวิธีหรือทางออกกระผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านั้นมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับมีวิธีง่ายๆครับแค่จัดการเรื่องของความเครียดหรือปัญหาในการทำงานเหล่านั้นด้วยการนำหลักธรรมที่เราได้เรียนได้รู้ตั้งแต่ตอนเรียนมาปรับใช้ซึ่งจะเอาหลักธรรมมาปรับใช้ในการทำงานได้อย่างไรลองมาดูกันนะครับหลักธรรมที่สามารถนำมาปรับใช้ในเรื่องของการทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายก็คือหลักธรรมในอิทธิบาทสี่นั่นเองซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ฉันทะเป็นความพอใจในงานที่ทำหรือรักงานที่ทำให้ท่านลองสำรวจตัวเองว่า งานที่กำลังทำอยู่นั้นเป็นงานที่ท่านรักท่านชอบและพอใจที่จะทำหรือไม่ท่านสนุกกับการแก้ปัญหาต่างๆในงานที่ท่านทำอยู่หรือเปล่า หรือท่านอึดอัดเครียดกับงานคิดแก้ปัญหาในงานของท่านไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างหลังงานที่ท่านทำอยู่ในตอนนี้อาจจะไม่ตรงกับความรู้ความสามารถของท่านหรือความถนัดของท่านก็ได้ฉะนั้นท่านควรหาทางปรับเปลี่ยนงานให้ตรงกับความสามารถหรือความถนัดของท่านแต่ถ้าท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนงานได้การปรับตัวให้เข้ากับงานนั้นโดยการพยายามทำความเข้าใจกับงานหาความรู้เกี่ยวกับงานที่ท่านต้องทำนี้เพิ่มเติมน่าจะเป็นวิธีที่เป็นไปได้ที่จะทำให้ท่านชอบงานและพอใจที่จะทำงานนั้นๆมากขึ้น สอง วิริยะเป็นความขยันหมั่นเพียรหรือความเพียรพยายามในการทำงานตัวท่านทำงานอย่างเต็มที่แล้วหรือยังท่านพยายามแก้ไขปัญหาในการทำงานแค่ไหนถ้าท่านยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เต็มที่กับการทำงานเท่าที่ควร หรือประสิทธิภาพในการทำงานของท่านเองยังไม่เหมาะกับงานที่ท่านต้องรับผิดชอบฉะนั้นท่านควรพยายามเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเองด้วยการแสวงหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานและเพิ่มพูนทักษะในการทำงานของท่านอยู่เสมอๆ สาม จิตตะ เป็นความเอาใจใส่ในงานสำรวจตัวท่านเองว่าตัวของท่านนั้นเป็นหนึ่งคนที่ทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือเปล่างานท่านยังมีข้อบกพร่องหรือมีข้อผิดพลาดอยู่ซ้ำๆหรือไม่ ถ้าหากใช่ ท่านควรนำหลักธรรมนี้มาปรับใช้ ท่านควรจะเป็นคนทำงานที่เอาใจใส่ในงาน มีความรอบคอบ และมีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย สี่ วิมังสา เป็นการใช้ปัญญาตรวจสอบงานด้วยเหตุและผล นั่นก็คือ เมื่อต้องเจอกับปัญหาในที่ทำงาน คนบางคนอาจจะเผลอใช้อารมณ์ในที่ทำงาน ซึ่งนั่นไม่ใช่วิธีที่ถูก แต่หลักธรรมข้อนี้จะสามารถนำมาปรับใช้ได้ ท่านต้องใช้เหตุและผลในการวิเคราะห์และแก้ปัญหา ท่านก็จะเจอวิธีแก้ปัญหาในการทำงานได้ในที่สุด บางคนอาจจะคิดว่า หลักธรรมนั้นเข้าใจยาก จะเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน หรือปรับใช้ในการทำงานได้อย่างไร คงได้คำตอบกันแล้วนะครับ คนทำงานทุกคนสามารถนำเอาหลักธรรมอิทธิบาทสี่นี้ มาใช้ในการทำงาน เพื่อให้การทำงานของท่าน ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายดายอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง ที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ